กรุงเทพมหานครเสนอรายการ ภารกิจพิชิตน้ำ
สวัสดีครับ ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ สภาพภูมิศาสตร์ รวมถึงการทรุดตัวของพื้นที่ในกรุงเทพและปริมณฑล กรุงเทพมหานครจะมีวิธีการในการรับมือกับปัญหาน้ำท่วมที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอย่างไรบ้าง ติดตามในภารกิจพิชิตน้ำครับ
ผลการวิเคราะห์จากโครงการศึกษาผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิศาสตร์และการทรุดตัวของพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลมีการคาดการณ์ว่าระดับน้ำทะเลจะเพิ่มสูงมากในอนาคตครับ จากการคาดการณ์ดังกล่าวกรุงเทพมหานครพร้อมรับมือด้วยมาตรการและระบบป้องกันน้ำท่วมในอนาคตได้ ด้วยการเพิ่มความมั่นใจและยกระดับมาตรฐานการป้องกันภายใต้มาตรการหลักคือ เร่งเพิ่มประสิทธิภาพระบบหลักโดยการเสริมคันกั้นน้ำจากเดิม สองจุดห้าศูนย์ ถึง สามจุดศูนย์ศูนย์ เมตร เพิ่มอีก ห้าสิบ เซนติเมตร เพื่อรองรับน้ำทะเลที่จะสูงขึ้น รวมทั้งเพิ่มประสิทธิภาพระบบระบายน้ำโดยการปรับปรุงประตูระบายน้ำเพื่อควบคุมระดับน้ำให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น การเพิ่มประสิทธิภาพกำลังสูบน้ำตามสถานีสูบน้ำตามแนวริมแม่น้ำและบ่อสูบน้ำในระบบพื้นที่ปิดล้อม มีอุโมงค์ระบายน้ำขนาดใหญ่เพิ่มขึ้นทั้งฝั่งพระนครและฝั่งธนบุรี เพื่อช่วยเร่งระบายน้ำและแก้ปัญหาน้ำท่วมได้ครอบคลุมทุกพื้นที่ นอกจากนี้ยังเพิ่มพื้นที่รับน้ำทั่วกรุงเทพโดยการจัดหาพื้นที่ว่างหรือพื้นที่แก้มลิง เพื่อเก็บกักและพักน้ำไว้ชั่วคราวก่อนระบายลงสู่แม่น้ำและทะเลต่อไป รวมถึงระบบกล้อง ซี ซี ที วี ที่ติดตามสถานีสูบน้ำประตูระบายน้ำ เพื่อการติดตามตรวจจับและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ในอนาคตกรุงเทพมหานครมีความพร้อมรับมือนะครับ โดยการเตรียมโครงสร้างพื้นฐานเพื่อป้องกันน้ำท่วมและการระบายน้ำ เพื่อให้ชาวกรุงเทพทุกคนนั้นมีชีวิตที่เปี่ยมสุขในมหานครแห่งนี้ครับ และถ้าคุณผู้ชมต้องการติดตามสถานการณ์น้ำมีข้อสงสัยหรือว่าข้อเสนอแนะ ติดต่อได้ สี่ ช่องทางนี้เลยครับ วันนี้ก็หมดเวลาของภารกิจพิชิตน้ำแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร